สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายยามมื้อแลงเด้อจ้าพี่น้อง อากาศร้อนอบอ้าว พากินตำหมูยอยามมื้อแลง แซ่บๆ มากินนำกันเด้อจ้า อร่อยมาก หนังไก่ กินกับ ก็มีข้าวปุ้นด้วย ใส่ข้าวปุ้นนำจักหน่อยพี่น้อง มันจั่งแซ่บ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันนะจ้า ซดกันเด้อ คำใหญ่ๆ แซ่บมาก ดึงให้แม่เนี่ย กินข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง อร่อยมาก คำโตๆ เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ